วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษากันเดี๋ยววันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมและสิ่งที่เราภาคภูมิใจกันเดี๋ยวมาดูในสไลด์ของครูภาพแรกกันก่อน คิดว่าภาพนี้คือศาสนสถานอะไรคะรู้จักไหม วัดถูกต้องวัดไว้ทำอะไรวัดเป็นสถานที่ไว้ทำอะไรบ้าง ไว้ทำอะไรบ้าง ทำบุญไหว้พระแล้วมีอะไรอีกบ้าง ตักบาตรตักบาตรก็ได้แล้วมีอะไรอีกบ้างใครเคยไปวัดบ้าง ไปกันหลายคนเลยเดี๋ยวมาดูรูปต่อไปกันต่อ รูปนี้รู้จักไหม มันคือรูปอะไรคะโบสถ์เป็นศาสนสถานของศาสนาอะไรคะ ศาสนาอะไร คริสต์ ถูกต้องเป็นของศาสนาคริสต์ซึ่งไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนาคริสต์มีอะไรบ้างศาสนาคริสต์มีพิธีกรรมอะไรบ้าง รู้จักไหมรู้จักการไปสารภาพบาปไหม ที่มีพระเยซูมีไม้กางเขนเคยเห็นไหมในหนังตามหนังเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นเดี๋ยวมาดูรูปต่อไปกัน รูปนี้เคยเห็นไหมคือศาสนสถานอะไรคะ มัสยิดถูกต้องมัสยิดเป็นศาสนสถานของศาสนาอะไร ศาสนาอะไรคะ อิสลามไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนาอิสลามทำอะไรบ้างทำพิธีกรรมอะไรบ้าง รู้จักเคยรู้ไหมว่าเขาทำอะไรบ้าง รู้จักการละหมาดไหม เคยได้ยินในการละหมาด ในชุมชนของคุณไม่ค่อยมีการละหมาดแต่นอกๆที่มีมัสยิดจะมีการละหมาดถือศีลอดมีเยอะแยะเลยของศาสนาอิสลามเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูรูปสุดท้าย รูปนี้รู้จักไหมว่ามันคือที่ไหน ที่ไว้วัตถุโบราณคือที่ไหนคะรู้จักไหม ที่ไว้พวกวัตถุโบราณไหเก่ารูปปั้นต่างๆเก็บไว้รู้จักไหมว่าคือที่ไหน มันคือพิพิธภัณฑ์ใครเคยไปพิพิธภัณฑ์บ้าง รู้จักไหม เคยไปเห็นไหมเขามีอะไรบ้างพิพิธภัณฑ์ไว้เก็บไว้พวกอะไรคะ ไว้พวกของเก่าเก็บเก่าพวกถ้วยเก่าภาพประติมากรรมฝาผนังเยอะแยะเลยเห็นไหมแล้วคิดว่า ในชุมชนวัดเขาปูนของเรามีแหล่งวัฒนธรรมหรือศาสนสถานที่ไหนบ้างคะที่เราเคยไปคาบที่แล้วคือที่ไหนคะวัดอะไรคะ ของในชุมชนวัดเขาปูนคือที่ไหนคะ ที่ไหนคะ วัดพระธาตุชัยมณีศรีสโลกที่เราไปกันคาบที่แล้วจำได้ไหม จำได้เดี๋ยวมาดูประวัติของพระธาตุชัยมณีศรีสโลกกันคือที่นี่ไหม เคยขึ้นไปยัง เหนื่อยไหม มัน คือชื่ออะไรคะ พระธาตุชัยมณีศรีคโลกเดี๋ยวมาดูประวัติคร่าวๆของพระธาตุกัน อ่ะผู้สร้างประวัติผู้สร้างพระธาตุก็คือพ่อท่านแก้ว เป็นพระธุดงค์มาจากเชียงใหม่เลย ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดเขาปูนและเห็นนิมิตเทพสององค์ เทพสององค์รู้ไหมว่าคือเทพอะไรคะ จำได้เทวดาสองพี่น้องคือใครคืออะไรกับอะไรคะงูกับเสือแล้วก็ได้สร้างพระธาตุขึ้นมา โดยมีพลังศรัทธาจากประชาชนมาช่วยกัน ลงไม้ลงมือสร้างพระธาตุขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เห็นไหมยังสวยไหมขึ้นไปครั้งที่แล้วสวยไหม สวย เดี๋ยวมาดูเห็นไหมว่าตอนที่เราเข้าไปในพระธาตุรอบๆพระธาตุเราไปเจออะไรบ้าง ใครเจอเทวดาสองพี่น้องบ้างคะ เห็นไหมเป็นเทวดารูปอะไรกับรูปอะไร งูกับเสือแล้วใครเจอพระดำบ้าง เจอไหม ได้ไหว้สักการะไหมคะ แล้วใครเจอประติมากรรมฝาผนังบ้างใครได้เข้าไปในพระธาตุบ้างสวยไหม มีหลายรูปไหม มีรูปอะไรบ้างที่เราได้เข้าไปดูมีรูปนรกสวรรค์แล้วมีรูปอะไรอีกตอนสร้างพระธาตุเห็นไหมใครได้เข้าไปบ้างนี่รูปนี้เห็นไหม เห็นไหมชาวบ้านช่วยกันสร้างพระธาตุ แล้วก็คือใครคนนี้คือพระเจ้าอะไรคะ พระเจ้าตากสินถูกต้องเห็นไหมว่า ประติมากรรมต่างๆรอบพระธาตุมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่ง จากคาบที่แล้วเราได้ไปสำรวจมาแล้วถูกไหม เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับรู้จักวัตถุโบราณไหมคิดว่าพวกเทวดารูปปั้นต่างๆนี้เขาเรียกว่าวัตถุโบราณหรือ โบราณสถานคะ วัตถุโบราณเห็นไหมว่าเทวดาสองพี่น้องพวกรูปปั้นต่างๆจะเรียกว่าวัตถุโบราณแต่ ถ้าจะเป็นสถานที่หนึ่งแห่งจะเรียกว่าโบราณสถานก็คือสิ่งแหล่งรวมเลยเหมือนพระธาตุชัยมณีศรีกโลกเราก็จะเรียกว่าโบราณสถานแต่ถ้าเป็น พวกรูปปั้นย่อยๆต่างๆภาพประติมากรรมฝาผนังเราจะเรียกว่าวัตถุโบราณเดี๋ยวครูจะมีใบงานเกี่ยวกับใบงานตามล่าหาหลักฐานที่เราได้ไปสำรวจจากคาบที่แล้วเราไปไหนกันคาบที่แล้ว ขึ้นไปที่ไหนคะ พระธาตุชัยมณีศรีกโลกเดี๋ยวครูจะแจกใบงานเดี๋ยวให้ทุกคนมาเข้าแถวรับใบงานเลย ทีนี้เดี๋ยวใบงานครูจะรวบรวมเก็บอีกทีนะคะเริ่มทำได้เลยค่ะ ทำใบงานเป็นหมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูยังมีอีกหนึ่งใบงานคาบที่แล้วเราไปสำรวจที่ไหนกันมา พระธาตุชัยมณีศรีโลกคู่กิจกรรมของครูก็จะให้ เด็กๆวาดรูปพระธาตุชัยมณีศรีโลกที่ตัวเองได้ขึ้นไปดูสำรวจมีอะไรบ้าง อาจจะมีพระธาตุรูปปั้นต่างๆ ให้หนูวาดลงมาในความคิดของตัวเอง ใส่กระดาษแล้วเดี๋ยวตกพร้อมตกแต่งให้เรียบร้อยและเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทน3คนออกมานำเสนอรูปภาพของตัวเองโอเคไหมคะ ทีนี้จบกันไปแล้ว ทุกคนระบายสีเสร็จกันหมดยังคะ เดี๋ยวครูจะขอตัวแทน3คนมาออกมาอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพของตัวเองที่ได้วาดออกลงไปนะคะขอตัวแทน3คนออกมาได้เลยค่ะออกมาได้เลย3คนพร้อมถือรูปมาได้นะ เรียงเลยสวยไหม สวยไหมของเพื่อนสวยไหม เดี๋ยวเริ่มจากคนแรกเริ่มที่แอปเปิลไหนลองบรรยายให้ครูฟังหน่อยว่าหนูวาดอะไรมาบ้าง สวยไหมคะ เห็นไหมว่าเพื่อนวาดพระธาตุมีพระธาตุมีต้นไม้มีกำแพงมีดอกไม้มีเต็มไปหมดเลยตบมือให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวมาดูคนที่สองเปรมไหนลองบรรยายให้ครูฟังหน่อยว่าหนูวาดอะไรมาบ้าง
ของผมก็จะมีพระธาตุชัยมณีศรีสโลกและก็ต้นไม้
เห็นไหมของเพื่อนมีพระเจ้าตากด้วยมีพระธาตุมีต้นไม้มีบรรยากาศรอบๆสวยไหม ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเก่งมากคนสุดท้ายน้ำเพชรไหนลองบรรยายให้ครูฟังหน่อย
ของผมก็จะมีพระธาตุชัยมณีศรีสโลกแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีภูเขา
เห็นไหมอันนี้ของเพื่อนมีพระธาตุแล้วก็มีต้นไม้รอบๆทั้งสามคนสวยไหมคะ สวยตบมือให้ตัวแทนของเราหน่อย ขอบคุณมากค่ะกลับไปนั่งที่ได้เลย ทีนี้วันนี้จบกันไปแล้วกิจกรรมของครูเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีภาพที่แล้วเราไปสำรวจที่ไหนกันมาคะ พระธาตุชัยมณีศรีทโลกคือโบราณสถานในชุมชนวัดเขาปูนของเราแล้วมีวัตถุโบราณอะไรบ้างที่เราได้ขึ้นไปสำรวจกันมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างมีพระธาตุแล้วมีอะไรอีก มีรูปปั้นเทวดาสองพี่น้องแล้วมีอะไรอีกคะ รูปปั้นพระเจ้าตากเกี่ยวกับวัตถุโบราณมีอะไรบ้าง มีพ่อท่านแก้วแล้วมีอะไรอีกคะ ภาพประติมากรรมในโบสถ์แล้วก็พระดังต่างๆก็คือเรียกวัตถุโบราณหมดเลยแต่พระธาตุชัยมณีศรีพะโลกเป็นสถานที่เราจะเรียกว่าโบราณสถานสำหรับภาพนี้ครูขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้หัวหน้าของฉันได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู